สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบเป็นบ้าน Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำไข่พะโล้ใส่น่องไก่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่น้องนะคะ ไข่ประมาณสิบฟองค่ะน่องไก่สิบชิ้นค่ะ แล้วก็เครื่องพะโล้ค่ะ พี่น้องนะคะ วันนี้ค่ะขาดแต่รากผักชีอย่างเดียวค่ะเย้าก็เลยจะบ่ใส่นะคะ ก็จะมีปวยกักอบเชยกระเทียมบุบพริกไทยแล้วก็ข่าข่าแห้งเยาใส่แค่แว่นเดียวนะคะ พี่น้องเพราะมันจะเฮ็ดให้กับข้าวจืดแล้วก็ผงพะโล้วันนี้ทำสูตรใส่ผงพะโล้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ คั่วค่ะ เครื่องพะโล้ให้หอมกับน้ำมันก่อนค่ะ นะคะถ้าเขามีรากผักชีด้วยค่ะโขลกใส่กับกระเทียมกับพริกไทยค่ะ แล้วก็เอามาผัดให้หอมนะคะค่อยใส่เครื่องพะโล้ลงไป อันนี้จะเฮ็ดให้พะโล้เฮาแซ่บมากค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็เราก็ไม่มีเต้าหู้นะคะ ก็เลยจะทำเท่าที่เรามีค่ะ พี่น้องสิว่าบ่มีเป็นหยังบ่หาบ่ซื้อมาค่ะ พี่น้องเพราะว่าหนึ่งคือบ้านที่พวกเราอยู่มันอยู่ไกลไกลตัวเมืองอีหลีค่ะ แต่ว่าอาศัยว่าเจ้านายเขาเจ้ามีรถนะคะอยากได้อะไรเขาก็ขับออกไป แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบไม่จำเป็นต้องใส่นะคะเฮาบ่ต้องไปหามาก็บ่เป็นหยังค่ะ อย่างเช่นเต้าหู้แข็งนะคะพี่น้องก็เลยบ่ต้องใส่นะคะ ใส่ไข่กับไก่ก็พอค่ะนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะเดี๋ยวเย้าหาตะหลิวกันพี่น้อง นะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่ผงพะโล้ลงไป ใส่ผงพะโล้ลงไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ ช้อนโต๊ะเท่านี้ค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ใส่หลาย นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือ พะโล้เฮาบ่หลายไข่ก็บ่หลายค่ะ ผัดให้หอม หลังจากนั้นค่ะใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดไก่ให้สะดุ้งไฟก่อนค่ะ นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงนิดหน่อยค่ะ เติมนิดเดียวค่ะ เพราะว่าไข่กระทะเข้าใหม่ค่ะ เพราะว่าไก่เข้าว่าได้สุกดีนะคะพี่น้อง นะคะ ผัดไปเรื่อยให้ไก่เราสุกนะคะ ให้หนังสุกค่ะ พอไก่เราเริ่มหนังสุกค่ะ พี่น้องใส่ไข่ลงไป นะคะนี่แหละค่ะวิธีทำแต่ละคนก็จะบ่คือกันค่ะ สะดวกไผสะดวกมันนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำทำสีค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ ผู้ใดมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บด้วยจ้ะ แต่ว่าเหย้าบ่พอค่ะ น้ำตาลปี๊บน้อยมันหมดนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งน้ำตาลทรายมันจะเฮ็ดให้หวานโดดนะคะ พี่น้องใส่ก็อย่าใส่หลายใส่พอโยโย่ค่ะ นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วดำแล้วก็ไข่ ให้คลุกเข้าไปด้วยกันค่ะ นะคะ เวลาผัดค่ะ ให้ใส่เป็นตะหลิวของแบบว่า เอ่อพลาสติกหรือว่าเขาเอิ้นอิหยังก็พี่น้องที่มันทนความร้อนนะเรียกก็เอิ้นบ่ถูกค่ะ เติมน้ำลงไป หรือ ใส่เป็นตะหลิวใหม่ก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นเหล็กไข่เราสิแตกค่ะ พี่น้องเวลาที่เราผัดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำไปพอท่วมค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้องซ้ำนี่ให้รีบช้อนฟองออกเลยค่ะ เดี๋ยวฟองแตกนะคะ พี่น้องมันจะช้อนยากค่ะนะคะ พวกนี้ก็คือไขมันแล้วก็น้ำมันที่เราผัดไปนี่แหละค่ะ พี่น้อง ไขมันไก่อหย่างแน่สิค่ะนะคะ รีบช้อนออกเลยค่ะ จะทำให้พะโล้ของเราน้ำใสน่ากินนะคะ พี่น้องแต่ว่าให้เรารอให้ฟองมันแตกนะคะ พะโล้เฮาก็สิขุ่นบ่เป็นตากินค่ะ แต่ว่าถ้าเราใส่ผงพะโล้ลงไปมันก็จะมีความขุ่นอยู่แล้วล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะพยายามอย่าใส่อันนี้ให้ถูกกับไข่ค่ะว่าซั่นไข่เฮาสิแตกนะคะ แตกแล้วไม่สวยไม่น่ากินค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ นะคะ ใส่สองช้อนค่ะ แล้วเพิ่มซีอิ๊วขาวอีกหน่อยนึงค่ะ นะคะ เครื่องพะโล้หอมขึ้นมาหวนๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าน่องไก่เราจะเปื่อยนุ่มนะคะ หลังจากนั้นค่ะค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ผู้ใดมีน้ำตาลทรายก็ใส่ทราย ผู้ใดมีปี๊บก็ใส่ปี๊บนะคะ แต่จะทำพะโล้ให้อร่อยต้องใส่น้ำตาลปี๊บมันจะมีความหอมนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเยาเคี่ยวมาได้เกือบสี่สิบนาทีนะคะ สามสิบนาทีกว่าค่ะ พี่น้องเยาจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะหนึ่งทัพพีพอด้วยค่ะพี่น้องนะคะ รสชาติพะโล้ของเราจะออกเค็ม แล้วก็หวานนิดๆค่ะพี่น้อง แนะนำว่าถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บนะคะ ให้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ หรือว่าผู้ใดมีน้ำตาลกรวดนะคะ น้ำตาลเอ้าบ่แม่นน้ำตาลทรายแดงอะค่ะพี่น้อง ที่เรากินกับเฉาก๊วยค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ด้วยค่ะ แต่เยาบ่มีค่ะ ก็เลยใส่น้ำตาลทรายค่ะนะคะ น้ำตาลทรายของเขาข้อดีคือเขาของเขาจะหวานหวานจัดนะคะพี่น้องหวานแหลมเลยล่ะค่ะ แต่ว่าใส่ไปหนึ่งทัพพีนี่ก็กำลังพอดีละค่ะพี่น้องก็จะออกเค็มหวานเป็นสไตล์พะโล้นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของโป๊ยกั๊กอบเชยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราชิมรสเบิ่งก่อนค่ะ อื้อหือแซ่บเอาอยู่แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องอย่าบ่ได้เว้าแบบว่าโอ้ยพอซิมปุ๊บก็ว่าหือแซ่บหือแซ่บบ่ค่ะแซ่บก็คือแซ่บถ้าบ่แซ่บเดี๋ยวก็เติมให้เห็นเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าของเยานี่เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบธรรมชาติเรียวๆค่ะพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลเข้าไปในตัวไก่นะคะ ที่จริงไก่นี่เราบ่ต้องเคี่ยวดนก็ได้เพราะว่ามันเป็นเนื้อไก่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกหมูนะคะ พี่น้องหมูสามชั้นหมูเนื้อนี่จะสิเคี่ยวเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยพี่น้องเพราะว่ากว่าจะเสร็จเพราะว่าเจ้านายเขาคนชราเขากินหมูเขาจะ เขาเคี้ยวไม่ได้เขาก็จะบ้วนทิ้งอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็เลยต้องเคี่ยวให้มันแบบ เปื่อยๆแน่นะคะ พี่น้องเอาละค่ะ หลังจากนี้ค่ะยังจะเคี่ยวไปอีกจักสิบห้าถึงสามสิบนาทีค่ะ ให้น้ำตาลมันเข้าไปในตัวไก่นะคะ พี่น้องแล้วก็ค่อยสตักเสิร์ฟใส่ชามให้เบิ่งค่ะ พี่น้องนะคะ ไข่พะโล้ง่ายๆค่ะ ขาดอยู่อย่างเดียวคือรากผักชีค่ะ พอไม่มีรากผักชี ไม่มีต้นผักชี มันไม่หอมผักชี แต่ว่าจะได้กินแต่เครื่องเทศเครื่องสมุนไพรโป๊ยกั๊กอบเชยมันได้กลิ่นจริงๆค่ะนะคะ แต่ว่ากลิ่นผักชีบ่ขึ้นเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเคี่ยวแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่ชามให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องไข่พะโล้ใส่น่องไก่ค่ะ พี่น้องสีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยค่ะรสชาติจะออกหวานเข้มนะคะ พี่น้องจะหอมเครื่องพะโล้มากๆเลยนะคะ ขาดอย่างเดียวคือขาดขาดรากผักชีนะคะ พี่น้องถ้ามีรากผักชีใส่ไปน้ำแห้งแซ่บๆกว่านี้จะมีความหอมกว่านี้นะคะ แล้วก็เอาผักชีโรยลงไปค่ะ พี่น้องนะคะ เสียงเหย้าสิไปแล้วพี่น้องเสียงเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ พี่น้องเริ่มเป็นหวัดเป็นไอขึ้นมาค่ะ วิธีทำบ่ยุ่งยากค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าให้เสียเวลาเคี่ยวซื่อๆค่ะ แต่ว่าเฮ็ดเป็นไก่นี่ค่ะ พี่น้องก็สิเคี่ยวบ่โดนปานใดดอกค่ะ ประมาณชั่วโมงนึงนะคะ พี่น้องว่าอันชั่วโมงนึงบ่โดนบ่ค่ะบ่โดนสำหรับเหย้าค่ะ พี่น้องแต่ถ้าเป็นพวกหมูสามชั้นหมูเนื้อนะคะเดี๋ยวจะเคี่ยวเกือบสองชั่วโมงค่ะ เพื่อให้คนแก่คนชราเขากินได้ด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่น้องนะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้กินกับข้าวต้มก็ดีค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องเย้าอยากให้ได้กินน้ำเด้ค่ะ หอมหวนๆจ้ะพี่น้อง